ครับวันนี้วัยเช้านี้ครับพาไปสำรวจธุรกิจโรงหนังกันบ้างครับพูดถึงเจ้าตลาดก็คือ MAJOR นั่นเองนะครับปีนี้ถือว่าเป็นหนึ่งปีที่ดีของ MAJOR นะครับมีหนังฟอร์มยักษ์จากฮอลลีวูดเข้าฉายเป็นจำนวนมากและ MAJOR ตอนนี้เขาไม่หยุดอยู่แค่ในประเทศครับมีการขยายการลงทุนออกไปยังต่างประเทศโฟกัสกันที่ในกลุ่ม ซี แอล เอ็ม วี ครับหรือว่าประเทศในลุ่มแม่น้ำโขงเปิดตัวไปแล้วครับที่กัมพูชาเป็นประเทศแรกล่าสุดปีนี้มีการขยายการลงทุนเข้าไปที่สปป.ลาวนั่นเองครับ MAJOR ครับเข้าไปเปิดตัวโรงหนังที่สปป.ลาวครับจำนวนห้าโรง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ที่นั่งก็เป็นการร่วมไม้ร่วมมือกับพันธมิตรนะครับคือกลุ่มแพลทินัมซีนีเพล็กซ์จำกัดเปิดตัวโรงหนังที่ศูนย์การค้าเวียนเทียนเซ็นเตอร์ก็อยู่ใจกลางกรุงเวียงจันทน์ของสปป.ลาวครับเจาะกลุ่มลูกค้าหลักๆเลย สิบถึงสามสิบห้า ปีขึ้นไปนะครับ MAJOR เองเขามองนะครับว่าประชาชนที่เวียงจันทน์นั้นถือว่ามีกำลังซื้อค่อนข้างสูงแล้วก็ชื่นชอบการรับชมภาพยนตร์ของไทยด้วยครับถือว่าเป็นโอกาสครั้งสำคัญในธุรกิจส่วนปีหน้าก็ตั้งเป้าเปิดสาขาโรงภาพยนตร์ที่สปป.ลาวเพิ่มขึ้นอีกสองสาขาด้วยกันเป็นการร่วมไม้ร่วมมือกับนักลงทุนไทยที่จะเข้าไปลงทุนที่เวียงจันทน์นั่นเองนะครับพูดถึงการขยายธุรกิจในสปป.ลาวเองนะครับเพื่อให้ครอบคลุมเต็มรูปแบบล่าสุดเองนะครับทาง MAJOR ก็ได้ทุ่มงบนะครับ ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐนะครับในการเข้าไปซื้อหุ้นในบริษัทนะครับที่ทำธุรกิจจัดหาและก็จำหน่ายภาพยนตร์ที่สปป.ลาวเป็นการลงทุนนะครับผ่านบริษัทย่อยคือ เอ็ม พิค นะครับเข้าไปซื้อหุ้น เอ็ม วี พี เอ็ม พิคเจอร์ Film Distribution ก็คอยมีหน้าที่จัดหาภาพยนตร์เพื่อไปฉายที่สปป.ลาวนั่นเองครับการขยายธุรกิจของ MAJOR ที่สปป.ลาวนะครับทางผู้บริหารเองก็ตั้งเป้าว่าน่าจะเริ่มคืนทุนใน สามถึงสี่ ปีครับและนอกจากที่ประเทศลาวครับตอนนี้ก็กำลังศึกษาหาโอกาสในการขยายธุรกิจในการเข้าไปลงทุนที่ประเทศอื่นๆด้วยตอนนี้ก็ศึกษาอยู่ทั้งที่เมียนมาและก็ประเทศเวียดนามน่าจะได้ข้อสรุปในไม่ช้านี้ก็เป็นช่องทางในการสร้างรายได้ใหม่ๆให้กับทางกลุ่ม MAJOR นะครับพูดถึงแผนการขยายโรงภาพยนตร์ของเครือ MAJOR กันบ้างนะครับก็มีการประกาศแผนออกมาว่าภายในห้าปีข้างหน้านะครับทุ่มงบลงทุน ห้าพัน ล้านบาทในการขยายโรงภาพยนตร์นะครับทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งพัน โรงด้วยกันนะครับจากปัจจุบันนะครับสิ้นไตรมาสสามที่ผ่านมามีโรงหนังทั้งหมด ห้าร้อยเจ็ดสิบหก โรงก็ตั้งเป้านะครับสิ้นปีนี้เพิ่มเป็น หกร้อย โรงจากนั้นก็จะเปิดเพิ่มปีละ หนึ่งร้อย โรงครับทำให้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะมีโรงหนังทั้งหมด หนึ่งพัน โรงแบ่งเป็นโรงหนังในประเทศนะครับ เก้าร้อย โรงครับส่วนอีก หนึ่งร้อย ประเทศเป็นการขยายการลงทุนในกลุ่ม ซี แอล เอ็ม วี ซึ่งบริษัทเองก็มั่นใจนะครับว่าภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะมีสัดส่วนรายได้จากต่างประเทศเข้ามา สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ส่วนถ้าพูดถึงภาพในระยะสั้นกันบ้างครับไปดูกันที่การประกาศผลประกอบการล่าสุดเพิ่งจะประกาศออกมาสดๆร้อนๆครับผลประกอบการไตรมาสที่สามที่ผ่านมาครับถ้าดูตามงบนะครับจะเห็นว่ากำไรสุทธินั้นยังคงปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นรายงานกำไรสุทธินะครับ สาม อยสี่สิบสาม ล้านบาทนะครับซึ่งเราก็เห็นว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเนี่ยประมาณสัก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าดูกำไรที่มีหักลบรายการพิเศษออกไปครับถือว่ากำไรค่อนข้างที่จะทรงตัวเพราะว่าไตรมาสที่สามที่ผ่านมาจำกันได้ครับในช่วงของเดือนสิงหาคมนะครับเกิดเหตุการณ์ระเบิดเกิดขึ้นใจกลางกรุงเทพครับตรงนี้มีผลกระทบต่อธุรกิจโรงหนังนะครับคนก็ไปดูหนังลดลงนะครับแต่บริษัทเองก็มั่นใจว่าไตรมาสที่สี่ผลประกอบการน่าจะดีขึ้นเพราะว่าจะมีภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์จากต่างประเทศเข้ามาฉายหลายเรื่องนะครับมีทั้งเจมส์บอนด์มี The Hunger Games ด้วยครับแล้วก็มี สตาร์วอร์ ภาคใหม่น่าจะทำให้รายได้จากการจำหน่ายตัวหนังภาพยนตร์ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นครับเห็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวไปดูกันที่กลยุทธ์การลงทุนกันบ้างนะครับต้องบอกแบบนี้นะครับว่านักวิเคราะห์ส่วนใหญ่นั้นยังคงแนะนำซื้อหุ้น MAJOR ดูกันในแง่ของราคาพื้นฐานนะครับอย่างกิมเอ็งตอนนี้ก็ให้ราคาพื้นฐานหุ้น MAJOR ไว้ สามสิบห้า บาท ส่วนฟิลลิปนะครับให้ราคาพื้นฐานไว้ที่ สามสิบสี่ บาทนะครับแนะนำซื้อสะสมได้เป็นการลงทุนในระยะยาวส่วนระยะสั้นเองจะเห็นว่าราคาหุ้นของ MAJOR นั้นค่อนข้างที่จะนิ่งๆในช่วงนี้นะครับหากใครที่อาจจะเน้นเก็งกำไรก็อาจจะไม่แนะนำในช่วงนี้เป็นการลงทุนในระยะยาวน่าจะเหมาะสมมากกว่าครับ